ประวัติส่วนตัว นายสิงหวรรธน์ มาตราช เกิดเมื่อวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2507 ประวัติการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย โรงเรียนพิจิตรพิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร จบประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค วิทยาลัยเทคนิคพิจิตร สาขาการบัญชี จบปริญญาตรี หลักสูตรการศึกษาบัณฑิตเอกจิตวิทยาการแนะแนว มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพิษณุโลก จบปริญญาโท หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิตสาขาการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวร ประวัติการทำงาน ปี 2528 ครูโรงเรียนไทก้าวิทยาจังหวัดพิษณุโลก ปี 2535 ครูโรงเรียนบ้านวังพร้าวจังหวัดพิจิตร ประวัติการดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ปี 2543 ดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนวัดมะกอกงอ อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ปี 2545 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าบัว อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ปี 2545 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่ราชบูรณะ อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ปี 2554 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านว่าประชาประสาทวิทย์ อำเภอกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ ปี 2555 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดยางงามประชาพัฒนา อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ปี 2556 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแก อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ปี 2557 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแป้งวิทยา สพม. 5 อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ปี 2559 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกรดพิทยาคม อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกรดพิทยาคม ผู้อำนวยการสิงหวรรธน์ มาตราช ได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกรดพิทยาคม ในวันที่ 13 ตุลาคม 2559 จนถึงปัจจุบัน เป็นเวลา 4 ปี 11 เดือน 18 วัน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผู้อำนวยการสิงหวรรธน์ มาตราช ได้ให้การสนับสนุนนักเรียน และคณะครูจนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจที่เกิดกับนักเรียน รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับประเทศ จากการแข่งขันการประกวดมารยาทไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับประเทศ การแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์โดยใช้โปรแกรม GSP ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับประเทศ การประกวดเพลงคุณธรรมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะระดับประเทศ ระดับมัธยมประเภททีมชายล้วน ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจที่เกิดกับข้าราชการครู นางกุศลิน วัชรสอน ครูผู้สอนนักเรียนที่ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมประกวดมารยาทไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับประเทศ นางทัศนี ทะอินเลย ครูผู้สอนนักเรียนที่ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมประกวดมารยาทไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับประเทศ นางสาวสุนิภา สังเปรีย ครูผู้สอนนักเรียนที่ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์โดยใช้โปรแกรม GSP ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับประเทศ ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจที่เกิดกับสถานศึกษา ผ่านการประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพของโรงเรียนมาตรฐานสากลระดับ SCQA แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2561 เป็นโรงเรียนที่ขับเคลื่อนการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติเป็นไปตามเป้าหมาย โครงการโรงเรียนกอช 100% ของจังหวัดนครสวรรค์ ผ่านการประเมินโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรวม ศูนย์บริการทางการศึกษาพิเศษระดับยอดเยี่ยมระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีงบประมาณ 2562 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 42 ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น รางวัล 9 ทีมสุดท้ายระดับประเทศในการประกวดโรงเรียนต้นแบบด้านการประกันภัย ได้รับเงินรางวัล 50,000 บาท ได้รับเกียรติบัตรเป็นสถานศึกษาที่ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีพัฒนาการรวมทุกวิชาเพิ่มขึ้น 10 อันดับแรกของระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ซึ่งตัดสินผลการประเมินคุณภาพภายนอกและผลการประเมินซา ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ระดับดี ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจที่เกิดกับผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นปี 2564 จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ได้รับเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข จากเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับเกียรติบัตรกระทรวงวัฒนธรรม จากการจัดตั้งชมรมวัฒนธรรมไทยได้มาตรฐาน ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม 2 ปีซ้อน อีกหนึ่งสิ่งที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับตนเอง ผู้อำนวยการสิงหวรรธน์ มาตราช ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานชมรมกีฬายิงปืนหนองกรดวิทยาคม ผลงานที่สร้างความภาคภูมิใจ คือ ได้ร่วมกันคิดโมเดลของโรงเรียน ภายใต้ชื่อ หนองกรดพิทยาคมโมเดล ก่อกำเนิดจากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ คือกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ลดชั่วโมงภาควิชาการลง และส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะจากกิจกรรมที่หลากหลาย รวมถึงทักษะทางด้านกีฬา ซึ่งนางสาวเนศราจำปารัตน์ได้ฉายแววความชอบด้านกีฬายิงปืน และได้มีโอกาสฝึกฝนทักษะด้วยตนเองที่บ้าน รวมถึงต้องเดินทางไกลเพื่อไปฝึกซ้อมที่จังหวัดนครสวรรค์ จนได้เป็นตัวแทนจังหวัดนครสวรรค์เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชน ด้วยความมุ่งมั่นของท่านผู้อำนวยการสิงหวรรธน์ มาตราช ที่ได้ประสานความร่วมมือกับสมาคมยิงปืนจังหวัดนครสวรรค์ โดยของงบประมาณจัดสร้างสนามยิงปืนระยะ 10 เมตรขึ้น ภายใต้ความร่วมมือของโครงการหนองกรดวิทยาคมโมเดล จึงทำให้นักเรียนได้มีเวลาฝึกซ้อม อีกทั้งมีนักเรียนโรงเรียนหนองกรดวิทยาคมและนักเรียนโรงเรียนใกล้เคียง ที่สนใจกีฬายิงปืนมาฝึกซ้อมเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้นักกีฬามีพื้นฐานการยิงปืนที่ถูกต้อง และมีพัฒนาการที่ดีในด้านการยิงปืน จึงก่อเกิดนักกีฬาดาวรุ่งมากมายจากการร่วมมือของโค้ช สมาคม และโรงเรียนหนองกรดวิทยาคม จากความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมตลอดระยะเวลา 3 ปี ผลงานของหนองกรดวิทยาคมโมเดล ส่งผลให้โรงเรียนมีนักเรียนที่เป็นนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน จังหวัด และประเทศอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีนักกีฬาดาวรุ่งจากโครงการ 20 คน ที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียน ตัวอย่างเช่น นางสาวเนศราจำปารัตน์ ซึ่งได้เป็นตัวแทนนักกีฬาของจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ และได้เป็นนักกีฬาทีมชาติไทย นักแม่นปืนสั้นอัดลมหญิง รวมไปถึงได้มีโอกาสเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เช่น รายการ ISSF World Championship All Events ณ ประเทศเกาหลี และล่าสุดได้รับเหรียญทองยิงปืนสั้นอัดลมหญิงระยะ 10 เมตร ของกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 19 ณ ประเทศฟิลิปปินส์ นอกจากนั้น นักกีฬาในโครงการหนองกรดวิทยาคมโมเดล ยังเป็นแบบอย่างที่ดีจากการได้รับรางวัลต่างๆ เช่น นางสาวเนศราจำปารัตน์ได้รับรางวัลโล่เกียรติคุณจากกระทรวงศึกษาธิการ โดยได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ ด้านกีฬาและนันทนาการ และนักกีฬาดาวรุ่งของโครงการหนองกรดวิทยาคมโมเดล คือ เด็กหญิงสุรัสวดีบุปผาชาติ ได้รับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณประเภทนักกีฬาดีเด่น จากการกีฬาแห่งประเทศไทย โดยได้รับการคัดเลือกเป็นผู้สร้างชื่อเสียงด้านกีฬาของจังหวัดนครสวรรค์ เนื่องในวันกีฬาแห่งชาติปี 2563